นอกจากท่านนายพลเนี่ยหรือคุณอาเนี่ยก็คือเป็นทหารละได้ยินว่าเป็นศิลปินด้วยเป็นนักเขียนด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธรรมยันตีใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่าก็ได้เขียนหนังสือแค่เล่มเดียวแหละ
อืมครับ
นะ คือแม่อีทเนี่ยหรือแม่ธมยันตีเนี่ยก็มารู้จักกันทีหลังแล้ว นะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ได้เขียนออกมาก่อน
ครับผม
นะตอนที่เจ้าคุณอาจารย์ท่านไป สังเวชนียสถานสี่ที่อินเดีย
ครับ
นะสังเวชสี่เนี่ย เราก็ไปปกติคนก็ไปกัน นะไปแล้วก็กลับมาก็มีความสุขก็ ไม่มีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง แต่ที่ผมไปกับที่คุณอาจารย์เนี่ยตอนนั้นท่าน ฐานะของท่านเนี่ย ชื่อพระราชยานปรีชา อันนั้นคือเมื่อปี 44 นะ
ครับผม
ปี 44 ท่านมี ราชนามว่าพระราชยานปรีชา นะก็ ท่านก็พาลูกศิษย์ไปผมก็ไปหนึ่งในจำนวนนั้นนะเราไปกันทั้งหมด17 คน นี่ไปแล้วก็คิดว่าอย่าให้เสียเปล่าเลยก็บันทึกประจำวันไว้ นะว่าวันนี้ไปไหนไปไหนบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ประกอบกับ พันเอกหญิงอุตสากรจันทวงศ์ท่านก็บอกว่าไปแล้ว กลับมาเขียนหนังสือทักเล่มดิจะได้เป็นอนุสรณ์
ครับผม
ก็ผมก็คิดว่า สิ่งที่เราควรจะมอบให้ศาสนาเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนพุทธเนี่ย นอกจากเรานับถือพระไหว้พระแล้วเนี่ย ถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นการเขียนหนังสือเนี่ยเพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้เนี่ย เพื่อเป็นอาจริยบูชาคือบูชาคุณครูบาอาจารย์เนี่ยก็น่าจะดีนะ
ครับผม
กลับมาก็เลยมาเรียบเรียงแล้วก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าเที่ยวไปเขียนไปในแดนพุทธภูมิ
อ๋อก็คือตอนนั้นเนี่ยตามตอนนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าหลวงพ่อนะครับตามหลวงพ่อไปที่อินเดียใช่ไหมครับจุดกำเนิดของศาสนาพุทธ
ครับ ไปอินเดียครับ ใช่ครับก็ไปเราก็ไปที่สังเวสีแหละ
ครับผม
เรียกสั้นๆสังเวสีนะ
ครับผม
สังเวสีก็ประกอบด้วยที่พุทธคยา ที่พาราณสี
ครับ
กุสินาราสุดท้ายก็ไปจบที่ ลุมพินีเนปาล คือเมื่อก่อนเนี่ยลุมพินีเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของอินเดียแต่ตอนหลังแยกเป็นประเทศเนปาลต่างหาก
ครับผม
แต่คนเขาก็ไปนะข้ามไปข้ามมาก็ไม่ห่างจากพรมแดนมากเท่าไหร่นัก นะก็ถือว่าเป็นการไปแสวงบุญพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้า จะตาม ตถาคตเนี่ยก็ขอให้ไปทั้งสี่สังเวยเนี่ย เพื่อไปรำลึกถึงท่าน
ครับ
แล้วก็ได้ผลนะพอเราไปเราก็รู้สึกว่า มันมีความซาบซึ้งมีความประทับใจว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเกิดที่ ลุมพินี แต่มาเผยแพร่ศาสนาพุทธเนี่ย ในอินเดียตอนกลางถึงใต้
ครับ
แล้วก็ศาสนาพุทธก็แผ่กระจายไปสารไปเกือบทั่วโลกในเวลานี้
และประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ศาสนาพุทธ
แข็งแกร่งมาก
แข็งแกร่งมากครับ
แข็งแกร่งมาก
นอกจากเป็นนักเขียนแล้วเนี่ย ยังเป็นอะไรอีกรู้ไหม เป็นหมอดูครับผม <laughs> ก็เขาเป็นมายังไงถึงมาเป็นหมอดูได้ครับอันนี้
คือตรงนี้ก็ต้องบอกว่า <coughs> ตอนที่ผมย้ายเข้ามากรุงเทพใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็ไปจะรู้จักกับน้องคนหนึ่งก็ว่าเห็นผมสนใจโหราศาสตร์ก็มันก็คือเมื่อก่อนนี้ก็หนังสือพิมพ์นะเขียนโหราศาสตร์ วันนี้เป็นงี้เป็นงี้เราก็สนใจติดตามดู มันมีอยู่อย่างที่สะดุดใจก็คือว่า คนแต่ละคน มันมีพื้นฐานมาเท่ากัน
ครับ
รุ่นเดียวกันเนี่ยทำไมเติบโตไม่เท่ากันบางคนก็เป็นพันเกษียณแค่พันเอกบางคนก็เป็นพลเอก เป็นผบ.ทบ.เป็นผบ.สูงสุด ทำไมเป็นงั้น มันต้องแตกต่างกันนะ ก็เลย มาศึกษาเรื่องดวงดูเขาก็ถามว่าพี่อยากเรียนโหราศาสตร์ไหมผมว่าอยากเรียน เขาขอดวงผมไปเอาไปให้ครูโหราศาสตร์ดู
ครับ
ครูที่ว่าก็คือ นะก็เป็นนายฐานจปร9พลเอกพิสารชูประวัติ นะท่านก็เอาดวงไปดูแล้วถ้าบอกว่ารับเป็นลูกศิษย์เลย นัดไปเรียนหนังสือ
อืม
มันมีอยู่ดวงหนึ่งมันมีอยู่ดาวอยู่ดวงหนึ่งที่บ่งชี้ได้ว่าเราเรียนโหราศาสตร์และแตกฉานก็คือ ดาวพุธในราศีธนู ปกติพุธนูเป็นปลา หมายถึงว่า ปูปูปะปะทำอะไรไม่ค่อยย่อหย่อนไม่แข็งแรง
อ๋อครับ
แต่พุธในราศีธนูเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นมันพิเศษตรงที่ว่าเหมาะกับการเรียนโหราศาสตร์และวิชาเร้นลับทั้งหลาย
ครับ
ก็เลยเริ่มเรียนโหราศาสตร์มาก็เรียนบ้างหยุดบ้างไปติมอร์บ้างกลับมาบ้างไปเรียนต่างประเทศบ้างอย่างเงี้ยแต่เรียนเนี่ยรวมๆแล้วเป็นเวลา5
ครับ
ปี นะก็พลเอกพิสารชูประวัติท่านก็มีอาจารย์ของท่านคนหนึ่งก็คือ อาจารย์สิงโตสุริยะอารักษ์คนนี้ก็เขียนตำราแล้วก็ขายอยู่ทุกวันนี้นะที่มีขายท้องตลาด
ครับ
และส่วนหนึ่งท่านก็ถวาย ให้กับในหลวงร.9ด้วยตำราที่ท่านเขียนเองเนี่ย
ตำราโหราศาสตร์ถูกไหมครับครับผม
ตำราโหราศาสตร์เขียนโดยอาจารย์สิงโตสุริยะอารักษ์ซึ่งเดิมท่านเป็นทหารและก็ลาออกมานะท่านเก่งนะ ท่านในคอท่านจะมีกระดูกฤาษีอยู่ ดูแม่นเหมือนตาเห็น นะทั้งครู
ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับเดี๋ยวผมแอบไปดูบ้าง
สิงโตเนี่ยแล้ว คือตอนเนี้ย ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
<laughs> ครับผม
แล้วก็ไม่ควรไปเล่นเพราะว่า
อ๋อ
ร้อน ร้อนนะกระดูกฤาษีร้อน
ครับ
นะคือ จะให้อะไรก็ให้อะไรก็ได้ให้เอาแต่ว่า กระดูกฤาษีไม่เอาเพราะว่า
ไม่ได้ครับ
มันร้อนมันร้อน บอกแค่นี้เลยนะครับว่ามันร้อน
โอเคครับเป็นเรื่อง ของความเชื่อแล้วก็ อันนี้เนาะ ก็คือกระดูกฤาษีก็คือเหมือนเป็นของขลังอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะเป็น
คือฤาษีเนี่ยเป็นเจ้าของวิชาโหราศาสตร์
ครับผม
เขานับถือว่าอ๋อฤาษีเนี่ยเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทโหราศาสตร์นะก็เลยเอากระดูกฤาษีมาคล้องติดตัว เวลาครูผมเนี่ย นะอย่างเช่น ท่านพลพิสารเนี่ยท่านดูดวงให้ใครเนี่ย
ครับ
ท่านก็คล้องกระดูกฤาษีที่ว่าเนี่ย ดูแม่นเหมือนตายเห็น เพราะว่าโหราศาสตร์ไม่ใช่วิชาสถิติธรรมดาเป็น วิชาสถิติที่มีเรื่องจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับผม
เวลาเรียนก็ต้องไหว้ครู ต้องไหว้ครูโหราศาสตร์ แต่ละปีแต่ละปี หรือรวมหลายปีแล้วไปไหว้สักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยมันเป็นเคล็ดอย่างนึงอย่างคนไม่ไหว้ครูเนี่ย มันดูไม่แม่นหรอก แต่ถ้าไหว้ครูแล้วครูแรงครูส่งเนี่ยบางทีนึกมันไม่ออกพอแรงครูส่งมาเนี่ยมันเห็น
เหมือนเหมือนเราเอาของครูมาอยู่กับตัวแล้ว มันช่วยแผ่ขยาย อะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ
คือเหมือนกับมีความรู้ที่ครูเนี่ยท่านแผ่มาให้
ครับผม
เราก็จะมีความรู้ต่างๆเหมือนกับที่ครูมี
เพราะบางอย่างทุกอย่างเนี่ยมีครูบาหมดอย่าง
มีครูบาอาจารย์ทั้งหมด
การเป็นนางรำต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าของผม
นาฏศิลป์เขาก็รำกันเขาก็มีครูบาอาจารย์เขาก็ไปบูชาพ่อแก่เป็นต้นเนี่ยลิเกอย่างเงี้ยโขนอย่างเงี้ยบูชาพ่อแก่หมดคือเป็นฤาษีแหละ
ครับ ใช่ครับ
นะเป็นฤาษี
ก็มันเป็นเรื่องที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างผมก็เวลา คุณตาจะทำอะไรเกี่ยวกับ คาถาเนี่ยเขาจะเตรียมของไหว้ครูก่อน ไหว้ครูก่อนแล้วถึงจะทำพิธีอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็น
นั่นแหละก็คือเป็นเรื่องโบราณที่ส่งผ่านมาจากรุ่นสู่รุ่น
ตาผมใช่ผมก็อยู่กับเรื่องนี้มา ครับ
มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นตัวแต่ว่ามันมีจริง ซึ่งเรื่องพวกนี้ถ้าไม่สัมผัสกับตัวเองแล้วเราก็จะไม่รู้แต่คนไหนที่สัมผัสได้เราก็จะรู้ว่าอ๋อมีจริงนะเรื่องแรงครูเนี่ย
ครับผม งั้นวันนี้ผมรบกวนคุณอาดูดวงให้ผมสักหน่อยนะ
คือดูดวงเนี่ยก็คงอาจจะต้องเป็นโอกาสต่อไปนะเพราะว่าไม่ต้องใช้
ได้ครับผมได้ครับยินดีมากครับ
วันเดือนปีเกิด
ครับผม
เวลาตกฟากจากวันที่เกิดเพื่อไปคำนวณแล้วผูกดวงออกมา
ครับผม
ผูกดวงออกมาวันนี้ไม่ได้เตรียมการมาเพราะว่าการหาลัคนาของฤกษ์ต้องใช้แผ่นหมุนในการ ตั้งลัคนาฤกษ์
ครับผม
อย่างฤกษ์ที่เขาดูกันเนี่ยในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็บอกว่า คนเกิดราศีมังกรคือคนเกิดเดือนมกราใช่ไหม
ครับผม
แต่ถามว่าเวลาไหนอะ ถ้าเวลามันดึกมันก็ลัคนาไม่ใช่มกราแล้ว
อ๋อถ้าเวลาต่างกันอีกก็คือเปลี่ยนอีกใช่ไหม
ใช่สมมติว่าเกิดเดือนมกรา นะ ตอนเที่ยงคืน ลัคนาราศีนี่ไปอยู่ที่ประมาณราศีสิงห์ละ
อ๋อ
เป็นต้น
ครับผม
ใช่ไหมเพราะวันนี้มี24ชั่วโมง นะ24ชั่วโมง นับตั้งแต่6โมงเช้าถึงตี 5:19ของวันต่อไปเพราะดาวค้างฟ้า อันนี้คือโหราศาสตร์ไทยนะ
ครับผม
อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยเขาแบ่งเขตเวลากันเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการบินหรือว่าโดยปกติก็ไปตอนเที่ยงคืน เลยเที่ยงคืนเป็นวันใหม่ แต่โหราศาสตร์ไม่ใช่ ตอน5 ทุ่ม นะเป็นวันไหนสมมติว่าเป็นวันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
ตอนตี 5ยังเป็นวันจันทร์อยู่
อ๋อ
กฎของดาวค้างฟ้า
ครับผม
นะตรงนี้ไม่ได้แตกต่างกับอื่นๆ
ซึ่งมันก็สัมพันธ์นะครับเพราะบางทีเรากลางวันอ่ะ เราเห็นพระจันทร์ก็มี
ใช่
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แบบอยู่ๆก็โผล่ออกมาเป็นเรื่องที่มีหลักฐานมีอะไรที่สอดคล้องกัน
เขาเรียกดาวค้างฟ้า
อ่าครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้าแล้วกันให้คุณอาดูดวงให้ผมนะเพราะผมก็เป็นสายมูเหมือนกันนะ
ได้ครับก็เดี๋ยว เตรียมมาให้แล้วกันนะ
<laughs> ได้ครับผม
วันเดือนปีเกิดนะเวลาตกฟากจังหวัดที่เกิด
ครับผม
นะต้องมีครบทั้ง5อย่างนี้ ถึงจะคำนวณลัคนาได้แม่นยำ ทำไมถึงต้องบอกว่าจังหวัดที่เกิดเพราะว่าแลดลอง ในจังหวัดที่เกิดเนี่ยกรุงเทพเนี่ยต่างจากอุบล18 นาที
อ๋อมันก็มีเวลาอีกเพราะแต่ละพื้นที่
ใช่ครับ ใช่ครับกรุงเทพเนี่ยจะช้าเวลาเนี่ยจะช้ากว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยอุบลเนี่ย
ครับ
ตะวันออกสุดเนี่ย6 โมงเช้าใช่ไหม
ขึ้นก่อนเลย
ขึ้นก่อนเลย6โมงเป๊ะเนี่ยขึ้นก่อนเลย
ครับผม
ถามว่าแล้วกรุงเทพยังเป็นอะไรตี 5เศษๆยังไม่สว่างเลย
อ่า
เรานับเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่แตกต่างแบบเนี้ยพอมาคำนวณเนี่ยอย่างเชียงใหม่เนี่ย นะบวกไปตั้ง24 นาที
ครับผม
นะเพราะว่ามันจะช้ากว่าใช่ไหมช้ากว่า24 นาที อย่างเงี้ยเลยต้องนำมาคำนวณพวกแรดลองจังหวัดที่เกิด
อืม
มันก็คำนวณได้คร่าวๆแล้วบอกว่าคนคนนี้ลัคนาราศีอะไร
ครับ
เนี่ยมันต้องมีการบวกลบเข้าไปตลอด นะไม่ใช่อย่างที่เราคิดว่าเอ้ยผูกดวงง่ายบางทีผูกดวงแล้วด้วยโปรแกรมเนี่ยไม่มั่นใจต้องมาคำนวณด้วยมือหมุนด้วยแผ่นหมุน
ครับผม
อันนี้ละเอียด นะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะสำเร็จออกมา ดูดวงกันได้
แต่ที่เราดูกันนี่คือ10 นาที5 นาทีปั๊บปั๊บได้
5 ที 10 นาทีก็คือคร่าวๆบอกว่า
<laughs> ได้แล้วนะฮะ ครับผม
น้อง อย่างพอตเตอร์เกิดมาอะไรเสาร์อาทิตย์จันทร์
เกิดวันจันทร์วันจันทร์ครับผม
เกิดวันจันทร์เขาบอกโอ้คนวันจันทร์นี่อ่อนหวานนะเป็นคนที่มีเสน่ห์
ครับผม
อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
นะเขาบอกว่ายศศักดิ์ทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์ กล้าแข็งขยันทายอังคาร นะอ่อนหวานทายพุธปัญญาพิสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติทายดาวศุกร์นะโทษทุกข์ทายเสาร์มัวเมาทายราหู เห็นไหมคนเกิดวันอาทิตย์ก็องอาจผึ่งผาย
ใช่ครับ
นะคนเกิดวันพุธก็แหมเจ้าจ้าอ่อนหวานคนวันพฤหัสก็ปัญญาดีนะเป็นพวกครูอาจารย์อะไรพวกนี้คนวันศุกร์ก็เป็นดาราดี นะอย่างพอตเตอร์เกิดวันจันทร์ก็นะรูปก็จะมีรูปสมบัติดีคือหน้าตาดีนะ
ครับผม
จริตก้านอ่อนหวานเป็นคนที่คล้อยไปในทางที่มีศีลธรรมดี นะมีคนที่เป็นคนที่จิตใจงดงามอันนี้คือคร่าวๆทายพื้นฐาน แค่ดาวจันทร์ดวงเดียวเอง
ครับผม
มันไปได้เยอะ แต่เวลาผมทายผมไม่ได้ทายว่าอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันเบสิกกันเราก็เลยไปเลยว่า ตั้งแต่เนี่ยปีนี้ นะหรือที่ผ่านมาเนี่ย ดาวเสาร์ทับใช่ไหม ถ้าดาวเสาร์ทับแสดงว่ามีปัญหานะมี อุปสรรค มีสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจเยอะเลย แต่ถ้าเป็นดาวพฤหัสทับ โอ้ปีนั้นรุ่งโรจน์ได้เงินได้ทองมีชื่อเสียงอะไรเงี้ย เราดูเป็นห่วงๆแบบนี้
อืม
นะคือเบสิกง่ายๆก็เราก็ข้ามๆไปแต่ก็พูดให้ฟังบ้าง
ครับผม
แต่ถ้าจะเรามาดูชัดๆก็ต้องหนึ่งมีองค์เกณฑ์ไหม ดวงนี้มีองค์เกณฑ์หรือเปล่า องค์เกณฑ์คือความยิ่งใหญ่สองมีอุดมเกณฑ์ไหมอุดมเกณฑ์คือความรวย สามมีปทุมเกณฑ์ไหมชื่อเสียงยศศักดิ์นะ ถ้าสมมติมีปทุมเกณฑ์เนี่ยอย่างพอตเตอร์ถ้ามีปทุมเกณฑ์บอกเลยคนเนี้ยยังไงก็ดัง ยังไงก็มีคนรู้จัก
ผมรอรุ้นละผมรอดูละ <laughs> แบบนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวกี้เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงว่าเรื่องที่ คุณอาตามหลวงพ่อไปที่อินเดีย
ครับ
ผมอยากทราบว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไปตามรอยศาสนาพุทธแต่ว่าก็ได้ฟังได้ดูมาบ้างเนี่ย
ครับ
อยากรู้ความประทับใจแล้วก็สิ่งที่พบเจอว่าแบบ อะไรบ้างเนี่ยครับที่เราไม่เคยไม่คนไทยที่ถ้าไม่เคยไปอาจจะไม่รู้จะไม่เห็นเลยประมาณนี้ฮะ
อย่างแรกนะ <coughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไปอินเดียเราต้องไปลงที่กาลกัตตา แต่ปัจจุบันนี้เราไปลงที่ พุทธคยาได้เลยสนามบินพุทธคยาเปิดแล้วแล้วก็เปิดใช้งานแล้วก็สามารถลงเลยบินตรงจากเมืองไทยได้เลย สิ่งที่แนะนำ คนที่ไม่ได้ไปอินเดียเนี่ยถ้าได้ไปอย่าให้ไปที่พุทธคยา ตรงนั้นเป็นที่ที่พุทธเจ้าเนี่ย ท่านตรัสรู้ เป็นพุทธเจ้า ยังมีพลังงานแอบแฝง แล้วก็ฝังตัวอยู่ที่นั่นอย่างเต็มเปี่ยม 100%
รู้สึกได้เลยใช่ไหมฮะ
เรารู้สึกได้เลยถ้าเราเป็นคนปฏิบัติเรานั่งสมาธิเนี่ย
อยากไปบ้างเลยครับ
เวลาเราเข้าไปเนี่ย เราเข้าไปจะไปเจอ พระพุทธเมตตาก่อนใช่ไหมที่อยู่ในเจดีย์พอเดินอ้อมไปข้างหลังก็ไปเจอ พระแท่นวัชระอาสน์ ที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้แต่ตอนเนี้ย ที่ตามประวัติเนี่ยคือเอาหญ้า8กอง8ฟ่อนมานั่งปูทับ เขาก็เอาก้อนหินก้อนหนึ่งเขาเรียกวัชระอาสน์ไปตั้งทับไว้ไม่ให้คนข้ามไปข้ามมา
อืม
ไม่ให้คนไปเหยียบย่ำเพราะตรงนี้เป็นที่สำคัญ
ครับ
ตรงนี้แหละจะอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คนที่ไปนั่งอยู่ที่นั่นเนี่ย เราเห็นไหมที่ทำไมนั่งนานนักอะ เขานั่งคือเขาเกิดปิติในใจเขานั่งสมาธิก็เกิดปิติก็ ติดอยู่ในปิติบางคนก็นั่งไปถึงฌานก็มี แต่พอนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็น ไม่เหมือนกัน ในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน นะเพราะนั้นเราก็เห็นโอ้เขานั่งนานๆพอเขาลุกไปเราเข้าไปบ้าง เราเข้าไปกราบผมเนี่ยเข้าไปกราบที่พระแท่นเอาหน้าผากแตะ พอแตะปุ๊บมันเกิดปิติขึ้นมาเลย นะ มองเห็นในนิมิต เห็นในนิมิตนะเป็นภาพขาวดำ นะเหมือนกับมีพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงหน้า
ครับ
ประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่เรามันเป็นปัจจตังนะครับ มันไม่สามารถอธิบายได้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ได้แต่ว่ามันต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองในเรื่องของจิตศาสตร์ นะพอเราไปนั่งสมาธิตรงนั้นเนี่ย เรานึกว่าโอ้แม่โพจ๋าอยากได้เปลือกโพอยากได้ใบโพไปบูชาที่บ้านหน่อย ใบโพเปลือกโพก็ตกมาใส่หน้าตักตรงที่นั่งสมาธิอยู่เนี่ยก็เราตื่นมาแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเอากลับมาบูชาที่บ้าน
ครับผม
คืออธิษฐานอะไรก็ได้ตรงนั้นน่ะอยากได้ต้นโพอยากได้กิ่งโพ
อ๋อคือ ต้นมหาโพธิ์ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นภาษีมหาโพ คือต้นนี้เป็นต้นลูกแล้วต้นหลานแล้ว
อ่าครับ
คือเขาเกิดมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว เพราะนั้นเนี่ยบางช่วงเขาก็จะต้นแม่ก็จะ
ครับผม
หักลงบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมแล้วก็มีงอกใหม่คืองอกจากเง่าเดิมนั่นแหละ
งอกใหม่เพราะว่า ครับผมอ๋อ
และ กิ่งเขาเนี่ยขนาดเนี้ยเขาต้องใช้เหล็กค้ำไว้ กิ่งมันทอดไปยาวตั้ง 30-40 เมตร
โห
ยาวมากเพราะนั้นเนี่ยเขาจะ
ครับ
เอาเหล็กเนี่ยค้ำไว้ เพราะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องไปเนี่ยก็คือที่พุทธคยา นะโดยเฉพาะตอนที่ถ้าไปแนะนำให้เป็นเวลาเช้าๆ อากาศกำลังดีเย็นเนี่ยเราไปนั่งสมาธิตรงนั้นจะเห็น เราจะได้นิมิตอะไรที่ดีๆแล้วก็เราได้สมาธิที่ลึกๆนะก็อันนี้ก็ต้องบอกไว้แค่นี้ก่อนส่วนลึกแค่ไหน
ครับผม ครับผม ได้เลยครับ
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ได้เลยครับ
นะครับจะเป็นญาณเป็นฌานอะไรแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละท่านที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันนี้ นะอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำให้ไปนะครับ ก็คือ ที่พาราณสี
กรุงพาราณสี
พาราณสีเนี่ยเป็นเมืองใหญ่
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเมืองใหญ่ของศาสนาฮินดู เราก็จะมีกุมภเมลาพิธีต่างๆอะไรมากมายมี เทวาลัยเป็นหมื่นเทวาลัยอยู่ที่นั่น นะแล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ไปเจอปัญญวีทั้งห้าที่นั่น
ครับ
แล้วก็ไปเทศสั่งสอนจนกระทั่ง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยตรัสรู้ สำเร็จ เป็นพระอรหันต์
ครับผม
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราพอเราไปอยู่ในสถานที่ ที่เป็น อดีตที่พระเจ้าเคยมา เทศสั่งสอนเป็นจากปัญจวัคคีย์เนี่ย บรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งร่มเย็นสบาย แล้วมันเป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธที่กระจายไปสู่ทั่วโลกในเวลานี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นสองที่เนี่ยถ้าแนะนำนะ ดีมากเลย ดีมากเลยอยากให้ไปแต่ถ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปบ้างอะ
้าไปได้ครบทุกที่ถือว่าสุดยอด
<laughs> ครับผม
อย่างเช่นที่ กุสินาราเงี้ย เราไปก็เห็นพระพุทธเจ้า นอนตะแคงเนี่ย นะ ในท่าปรินิพพาน คนที่เข้าไปก็ร้องไห้กันเราเข้าไปก็บรรยากาศก็อินเขาด้วยแหมก็น้ำตาซึมเลยนะ
ครับผม
คือมันเป็นความ เรียกว่าความปิติก็ได้หรือบางทีก็เป็นความอัดอั้นลึกๆที่โอ้โหพุทธเจ้าท่านนอนปรินิพพานท่านี้เหรอ ไปลุมพินีก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็คือโอ้ นี่เป็นสถานที่เกิดของพุทธเจ้าเนี่ย นี่จุดกำเนิดของศาสนาพุทธนะก็คือเกิดตรงนี้
ครับ
นะแต่ปัจจุบันนี้ก็สร้างเป็นสถานที่ที่ เป็นศาลาครอบไว้ใหญ่โตแล้วเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแค่ ศาลาหักๆพังๆตอนนี้ก็ทำดีแล้ว
ครับผม
ก็ ส่วนใหญ่คนพุทธเนี่ยก็ไปช่วยกัน ลงขัน นะออกเงินทำบุญเพื่อสร้าง
ครับ
ศาสนสถานที่นั่น เพราะตอนนี้ทั้ง4สังเวยเนี่ยทุกที่ดีหมด แต่ที่น่าไปมากสุดอันดับหนึ่งก็คือพุทธคยา
พุทธคยาครับผม
ก็จะมีวัดพุทธไทยนะ ทั้ง มีหลายวัดเลยวัดพุทธญี่ปุ่นวัดพุทธของ เนปาลของภูฏานของไปแต่คือมารวมกันทุกประเทศ
ครับผม
อย่างของญี่ปุ่นเนี่ยสร้างใหญ่โตมากและสะอาดสะอ้าน
คือถึงแม้ว่าประเทศที่เป็นจุดตั้งเนี่ย จะนับถือศาสนาอื่นไปแล้วแต่ว่าความเป็นพุทธหรือว่าความเป็นดั้งเดิมก็ยังอยู่ใช่ไหมครับไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป
คือพุทธของเราเนี่ยก็ถูกครอบงำมาอยู่บ้าง
ครับผม
ถูกครอบงำอยู่บ้าง ถ้า มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งตัวที่ว่า ศาสนาพุทธในอินเดียจะเป็นไงต่อไป
ใช่ครับ
เคยคิดงี้ไหม
อันนี้ เคยครับเพราะว่า ทั้งแถบอินเดียคือเปลี่ยนศาสนาไปเลย
ใน อินเดียเนี่ย อินเดียนับถือฮินดู
ครับผม
90% ที่เหลือเนี่ยเป็นศาสนาอื่นอย่างเช่นเป็นศาสนาอิสลามเป็นคริสต์ เป็นเชน นะ และมีหลายศาสนาอยู่ในนั้น ทีนี้เนี่ย เราถามว่าพุทธจะไปยังไง มันก็มีเรื่องที่มาสะกิดใจ ให้ทางพอตเตอร์และคนที่ดูเนี่ยได้เข้าใจเรื่องแบบนี้ ตอนเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ย คุณ gaganmalik คนที่รับบท เป็นพุทธเจ้านะครับหนังเรื่องอะไร
พระพุทธเจ้าศาสดาโลก
พุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกเนี่ย
ครับผม
นะ เป็นพระเอก พอแกรับบทแล้วแกก็เกิดอินขึ้นมากับบทที่ได้รับ แกก็เริ่มมาศึกษาศาสนาพุทธ แล้วก็เริ่ม แล้วแกก็เปลี่ยนศาสนา แกมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง มาที่วัดธาตุทองแล้วมาบวชที่นี่เมื่อ 2 ปีก่อน
ครับ ขนลุกเลยครับตอนนี้ <laughs> ขนลุกเลยฮะ
เมื่อ 2 ปีก่อน เสร็จแล้วเนี่ยวัดธาตุทองกับวัดราชผาติการามของเจ้าคุณอาจารย์เนี่ย
ครับ
นะพระพรหมวชิรากรเนี่ย นะเขาเหมือนเป็นวัดพี่วัดน้อง เขาบอกไหนๆมาแล้วก็ไปกราบพระพรหมวชิรากรที่วัดป่าเนี่ยสิกันนัดกันแล้วขึ้นไป
ครับ
นะคุณ gaganmalik แกก็ชอบบรรยากาศ บอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาคนเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยขึ้นมาปฏิบัติธรรมบนเขาเนี่ย
ครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่ตอนต้นปี นะตอนต้นปีประมาณเดือนกุมภาเนี่ย กุมภา66ใช่ไหม คุณ gaganmalik ก็จัดเดินธรรมยาตราที่มุมไบและก็นิมนต์อาจารย์เนี่ยเจ้าคุณ พระพรหมวชิรากรเนี่ย
ครับ
ไปเดินธรรมยาตรา6 กิโลเมตร คนเป็นแสนคนบนถนนนะคนเป็นแสนคนนะ ก็เกิดความภาคภูมิใจบอกเฮ้ยถ้าทำได้แบบนี้เดี๋ยว พา คนเนี่ยไปบวชที่เมืองไทยดีกว่า
ครับผม
นะแล้วก็พาอุบาสกอุบาสิกาสักส่วนหนึ่งไปด้วย แกก็จัดตั้งมูลนิธิ gaganmalik ขึ้นมา
อืม
แล้วแกก็พาคนอินเดีย มาบวชที่เมืองไทย47คน นะบวชที่วัดธาตุทอง แล้วก็มีอุบาสิกาอุบาสกส่วนหนึ่งตามมาปฏิบัติธรรมด้วยมาดูแลพระด้วย นะพอบวชแล้วก็ ศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดธาตุทองไปดูงานที่วัดพระแก้วอย่างเงี้ย ไปที่วัดพระจิตพลเงี้ยโอ้ยเขาเห็นอุ้ยประเทศไทยทำไมใหญ่โตขนาดนี้ นะ ผมถามเขาก็พูดอยู่คำหนึ่งนะว่า ถ้าจะดูพุทธศาสนาให้ดูที่เมืองไทย ผมถามว่าทำไมถึงไม่อยู่ที่อินเดียล่ะอินเดียคือต้นกำเนิดเขาบอกที่นั่นตอนนี้พระธรรมวินัยยังไม่เข้มแข็ง นะเมืองพุทธเราเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยเช้ามาพระทำวัดสวดมนต์เย็นทำวัดสวดมนต์
ครับผม
นะมีการสอนกรรมฐานมีการปฏิบัติกรรมฐาน อย่างนี้แหละที่เขาอยากได้
ก็คือที่นู่นก็ยังมีพระสงฆ์อยู่แล้วก็มีคนนับถืออยู่บ้างใช่ไหมฮะ
มีพระอยู่มีพระสงฆ์อยู่แต่ว่า พระวินัยอาจจะไม่เข้มแข็งเท่าเมืองไทย
ครับผม
คือธรรมเนียมต่างๆมันเริ่มย่อหย่อนแล้ว
ครับผม
เขาก็มาพามาเมืองไทย ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็พามาบวช47รูปบวชเสร็จพอไปดูงานต่างๆเรียบร้อยวันที่6 มกราที่ผ่านมาไม่นานมาเนี่ย ก็ไปเริ่มต้นเดินธรรมยาตราที่ อยุธยา เดินไปที่อ่างทองสิงห์บุรีแล้วไปจบที่นครสวรรค์
ไม่พวกเราไม่รู้เลยนะครับเรื่องนี้
คือ
<laughs> จริงๆฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เดิมทีก็อยากให้เอกเริกแต่เมืองไทยไม่เหมือนอินเดียเพราะว่าการจราจรของเราเนี่ย
แต่ว่า
โอ้โหถ้าไปเอกเริกเนี่ย รถลามันจะติดกันมหาศาลเลยก็เลือกเส้นทางที่เป็นเส้นใน
แน่นอนครับ ครับ
ที่รถไม่เยอะนัก แล้วก็คือคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวพยายามไม่ให้เกี่ยวข้องเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเกิดไทยมุงเยอะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่เกิดไทยมุงเยอะที่คุมกันไม่ได้ก็เลยบอกเอาเท่าที่ควบคุมกันได้ง่ายๆหน่อย
ครับผม อ๋อ ครับถ้าเกิดทำข่าวนี้แล้วบอกว่าพระเอกที่แสดงมาบวชเองมาเดินเองผมว่า
โอ้โห
บันเทิงคือแบบงงแน่นอนประมาณนี้
เอาอย่างนี้แล้วกัน พอไปเดินพอวันที่ 10 มกราที่ผ่านมาเดินถึงวัดใช่ไหมก็มีการปฏิบัติกรรมฐานกัน
<laughs> ครับ
มีการสอนกรรมฐานสอนทุกๆอย่างที่จำเป็นที่พระนวกะควรจะรู้ คุณ gaganmalik เนี่ย ไปบิณฑบาตกับเจ้าคุณอาจารย์ทุกเช้า ชาวบ้านก็ตื่นเต้นวันนี้คุณกากันจะมาใส่บาตรกันเยอะมาก แล้วก็ถามว่าพรุ่งนี้จะมาอีกไหม
โอ้โห
<laughs> เราก็บอกว่าก็เดี๋ยวดูกันนะครับเพราะว่าต้องไปครบ
ครับผม
คือพระเนี่ยจะบิณฑบาตอยู่3ที่เดียวกันวัดป่า
ครับ
นี่นะครับ บิณฑบาต3ที่เดียวกันก็ต้องเฉลี่ยกันไป ไม่งั้นแล้วคนก็จะโกรธว่าเอ้ยทำไมไปแต่ที่นี่
ไปฝั่งนู้นไม่มาที่นี่
ไม่มาที่นี่เลย
ครับผม
นะคุณกากันก็เป็นดาราคือเขาเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆ
ครับผม
อ่ะขนาดไปอยู่ที่วัดเนี่ย พวก แฟนคลับมาขอถ่ายรูปนั่งกินข้าวอยู่หรือก็มาถ่ายรูปเฉยเลยนะถ่ายเสร็จนั่งกินต่อ
ครับ
โอ้บอกโอ้ สุดยอดจริงๆคนคนนี้ นะแล้วเขาบอกว่าเขาประทับใจเพราะว่า เวลาที่มาเนี่ย ก็ยังมีพระที่มาสอนกรรมฐานใช่ไหม
ครับผม
เดินยืนนั่งนอน ทำกรรมฐานได้หมดเลย นะที่บนเขาอ่ะ เขาก็จำความรู้สึกอย่างนี้ไว้ที่ดี เขาบอกปีต่อไปเขาก็ จะพามาอีกนะ จะพามาอีกนะ
อ่า
สำหรับคนที่เป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย
ครับผม
นะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นไปแล้วถามว่าต่อไปเนี่ยศาสนาพุทธอินเดียเป็นไงมันก็ให้โต
ครับ
ก็ให้โต
นี่เป็นจุดเริ่มต้นละเป็นจุดครับผม
จุดเริ่มต้นแล้ว แต่จะได้ โตมากขนาดไหนเนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้
ครับผม
1% ก็มากแล้ว 1% ของ
จริงครับจริงครับ
1,400 คนคือ140 ล้านใช่ไหม
ใช่ครับเพราะประชากรอินเดียเยอะมากเยอะแบบมากๆเลยครับผม
ก็พอแล้ว ใช่เพียงพอแล้วเพราะนั้นเนี่ย ก็คิดว่า มูลที่ของคุณกากันมาลิกเนี่ย เราติดอาวุธทางปัญญาไปให้80 คน
ครับผม
ทั้งที่บวชเป็นพระด้วยแล้วเป็นฆราวาสที่มาปฏิบัติที่นครสวรรค์เนี่ยนะที่วัดป่าสิริวัฒนาวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ เราติดปัญญาติดอาวุธทางความคิดให้เขาเขาเริ่มกระจายสิ่งเหล่านี้ออกไปเรื่อยๆคนที่มีความคิดที่นับถือพระเจ้ามีอยู่แล้วคนที่เบื่อวรรณะอย่างเช่นสูตรจันทานเนี่ย
เข้าใจครับ
เปลี่ยนศาสนาเพียบเลยเพราะว่าเป็นสูตรจันทานทำอะไรไม่ได้เลยค้าขายก็ไม่ได้รับราชการเขาก็ไม่เอา ก็เลยต้องเปลี่ยนศาสนา
ที่ผม ครับที่ผมขนลุกก็คือผมมีความรู้สึกว่า มันเหมือนในยุคของพระพุทธเจ้าที่ศาสนาพุทธ เริ่มมาก็คือเริ่มจาก5คนมาจากวชีค่อยๆขยายไปขยายไปแบบนี้แล้วตะกี้คือผมขนลุกเพราะว่าผมรู้สึกแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นี่คือเป็นเรื่องที่ คุณอาเนี่ยไปที่อินเดียมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์พวกนี้
ใช่ครับ
ผมไม่รู้เลยจริงๆผมว่าหลายๆคนก็ไม่รู้เรื่องนี้ ก็วันนี้ก็ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณคุณอามากนะครับผมที่มาพูดคุยเล่าประสบการณ์ต่างๆนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอคุณอาเนี่ยใน EP ต่อๆไปนะครับเพราะว่าคุณอาเองก็มีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมฮะ
ครับ
โอเคครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับผมร้านสารแหน่นะครับผมจัดจ้านย่านอารีนะครับอาหารไทยอีสานนะครับและก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมคุณอาวีนาอุปัทยานะครับและก็คุณอมรรัตน์สุรัตนวานิชนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ใครที่ชอบฟังเรื่องราวนะครับผมประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องเล่าต่างๆจากตัวจริงอย่างคุณอานะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันนี้สวัสดีครับ